มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กลุ่มเปราะบางรอเลยค่ะ เคาะวันจ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแล้ว พิชัยเผยแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มเปราะบางทั้งบัตรสวัสดิการผู้พิการ สิบสี่จุดห้า ล้านคน คาดว่าหลังวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ชี้ วอลลุ่มเทรดหุ้นไทยทะลุ หนึ่งแสนล้านบาท เหตุนักลงทุนเชื่อมั่น หลังตั้งรัฐบาลเร็ว นโยบายชัดเจน เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพิชัย ชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านทาง ดิจิทัลวอลเล็ต นั้น จะเริ่มดำเนินการสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มผู้พิการก่อน รวมจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน โดยคาดว่าจะโอนเงินให้หลังจากวันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไป โครงการ ดิจิทัล วอลเล็ต นั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปบ้าง เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนไป ทำให้บางอย่างต้องเร่งด่วนขึ้น ส่วนตัวแล้วต้องการเห็นการโอนเงินให้ประชาชนกลุ่มแรก ภายในเดือนกันยายนนี้ สำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการจำนวน สิบสามจุดห้า ล้านคน และผู้พิการอีกจำนวน สองจุดสอง ล้านบาท จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน นายพิชัยกล่าว ไทยและทุกประเทศกำลังศึกษาเรื่องของการปรับปรุงภาษีบริโภค รวมไปถึงมูลค่าเพิ่มการปรับปรุงควรทำไปเพื่อการปิดช่องว่างระหว่างคนรายได้น้อยและก็รายได้สูง นอกจากนี้จะมีการพิจารณาภาษีบริโภคด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ